สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะลาวพัฒนาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดจะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับวันที่หนึ่งลาวพัฒนาของเฮานี่อ่ะเริ่มต้น เริ่มต้นวันแรกกันเลยทีเดียวจะสำหรับเป็นแล้วลาวพัฒนาของมื้อนี้เนาะเป็นแนวทางมื้อแรกของเดือนกันเลยทีเดียวจ้า ขอให้ปังๆละกันเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดวันจันทร์เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกกันก่อนจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮางวดก่อนให้ตัวใดไปแน่กับเพื่อสิได้เข้าใจกันจะสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮา เด่นไปที่สองห้าวิ่งลูดสำหรับสุดเด่นจ้ะ สำหรับผลจะหกตัวคือหกเก้าห้าห้าหนึ่งสี่ สำหรับรางหกตัวนี่คือหกเก้า สุดสาสุดสุดเด่นของเฮามีสองเก้า อ่ามีหาเก้าเนาะเอามาหกเก้าจะนิดเดียวมันจะแต้มเดียวสำหรับรางหกตัวจะกันกับเจ็ดเก้ามาหกเก้าสำหรับรางหกตัวจะสำหรับสองตัวล่างห้าห้า ห้าห้าห้านี่ แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาเนาะว่าเลขเบิ้ลนี่บ่มาสองสามงวดติดบ่มาโดนแล้วเนาะจะสำหรับ เลขเบิ้ลให้พี่น้อง เอฟ ซี ระวังเบิ้ลไว้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่าเบิ้ลก็มาเต็มๆสำหรับเลขเบิ้ลนี่แอดจอยบ่ได้กันเบิ้ลไว้ให้เนาะจ้ะถ้ากันเบิ้ลไว้ให้เต็มๆเลย สำหรับ ล่างห้าห้ามาห้าห้าเข้าเด่นหาวิ่งรูดหาจะไซวิ่งไซรูดของเฮาห้าห้าเต็มๆ สองตัวล่างจ้าโอ้โหบอกว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ระวังเบิ้ลกับบ่ได้เอาเบิ้ลให้เนาะจ้ะงวดก่อนติดเบิ้ลไว้ให้สี่สี่บ่มาเมื่อ เมื่อนี้ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกเบิ้ลมาเต็มๆเนาะเพราะว่า หุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซ็ง หวยละอาแนวทาง ฮานอยนี่มาเบิ้ลเนาะจ้ะงวดอาทิตย์ก่อนๆเนาะ มีแต่ ลาวพัฒนาเลขเบิ้ลยังบ่โผล่เนาะจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้มาเต็มๆโอ้โหแต่เสียดายจอยกะบอกให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะจ้ะแต่ว่า บ่ได้จับเลขเบิ้ลให้เนาะจ้ะ อ่าสำหรับ บนจ้าห้าหนึ่งสี่ สำหรับบนนี่ก็คือพลาดไปเนาะหาหนึ่งสี่ ของเฮามีสองสี่มาหนึ่งสี่แต้มเดียวเนาะจ้ะ สำหรับสูตรสามตัวนี่พลาดไปจ้า สำหรับผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ที่ผ่านมาแนวทางของเฮาตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาเข้าเด่นหาวิ่งรูดหาจะไซวิ่งสายรูดของเฮามาเต็มเต็มห้าห้า ล่างจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดจ้าโอ้โหมื้อนี้ทรงเงียบเนาะหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้า อ่าสำหรับ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนี่ แอดจอยลงแนวทางรัฐบาลไทยให้แล้วเนาะรัฐบาลไทยสูตรแรกนี่คือแอดจอยลงให้ตั้งแต่ วันที่สามสิบเนาะจ้ะส่วนรัฐบาลรัฐบาลไทยสูตรที่สองนี่คือแอดจอยลงให้มื้อนี้เนาะจ้ะวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดตอนเช้าจ้ะอ่ะถ้ามักถ้าชอบก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจะหรือว่า เข้าไปรับชมเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเผื่อมีตัวที่ ตรงกันเนาะจ้ะแล้วก็จังคอยตามเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ ลุ้นกันต่อลาวพัฒนาจะเด่นไปที่ ห้าหกวิ่งลูดจ้ะโอ้โห เลขพี่น้องจ้ะห้ากับหกวิ่งลูดไซวิ่งไซลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้ะงวดก่อนแอดจอยได้สองกับห้ามื้อนี้ได้ห้ากับหก มาห้าห้า สำหรับตัวจับคู่จับคู่ไปที่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตามด้วยห้าศูนย์ สำหรับเด่น หกวิ่งลูดหกจะจับคู่หกเจ็ด หกแปด ห้าหกเจ็ดหกแปดเนาะ หกเก้า หกศูนย์ ตามด้วยหก หนึ่ง ตัวกันจ้าอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้าชุดกันไอ้จอยจับให้สามกูจะมีสามสี่ สามห้า สามห้าห้าสามตัวเดียวกันจะอยู่ชุดกัน ตามด้วยสามหกอ่าสามห้าสามหกนี่คือชุดกันเลย สำหรับสามตัวบน สามหกห้า เจ็ดสองหนึ่ง สองเจ็ดเก้า ตามด้วยห้าแปด สอง อันนี้คือสูตรสามตัวบนจะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ขอเน้นไปที่ สามหกห้า สามตัวบนจ้ะ กันเน้นไปที่สามหก หกหนึ่ง หกแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้าจ้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดแนวทางของเฮามือนี่คือตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดมือนี่จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจะแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามือนี่ก็ขอให้ปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้ารุ่นหลายแนวทางรุ่นแนวทางใดก็ขอให้รวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า